สวัสดีครับ มาต่อ Final สิบ กันนะฮะ ความเดินตอนที่แล้วคือเรา
Jade!
มาจะมาอยู่ที่เรือของ นาง
Oh, almost forgot.
ริคุคนนี้นะฮะ ว่าฉันลืมเกือบลืม มีการสอนการใช้ Sphere Grid นะฮะ ก็คือพัฒนาตัวละครนะครับ แล้วก็ ก็คือมี cursor ของตัวเราอยู่ตรง grid นี้นะครับ กระดานเราเรียกกระดานแล้วกันนะฮะแล้วก็ใช้ตัวเครื่องหมายกากบาทในการ move ในแต่ในแต่ละจุดนะฮะ อันนี้ก็คือถ้าเป็นรูปโล่นี่คือเหมือนกับการอัปเกรดตัวป้องกันนะครับ ถ้าเป็นรูปอย่างนี้ก็คือเป็นการเพิ่มทักษะนะ แต่ละจุดเราเรียกว่า node นะครับ โอเค แล้วก็ ถ้า activate เนี่ยก็จะทำให้ ตัวละครนะมีความสามารถมากขึ้นนะฮะ ก็ ต้องถ้าจะ activate ได้เนี่ยก็ต้องอยู่อยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่ที่ที่ที่จุดจุดนั้นนะครับ โอเค ก็คือเลือกคำสั่ง move นะครับ มันจะมี command อยู่ข้างซ้ายเนี่ยนะครับ ถ้าเรากด X นะครับ แล้วเราก็ ถ้าเลือกคำสั่ง move มันก็สามารถที่จะ เดินในกระดานนี้ได้นะครับ ก็คือ S level เนี่ยคือ sphere level นะ ก็คือถ้าเราเดิน ถ้าเรามี สี่ ตอนเนี้ย เราก็เดินได้ สี่ สี่ จุดนะครับ ต้องก็คือเข้าการต่อสู้เพื่อให้ให้ได้รับ เอ พี นะ แล้วก็ เอส พี เอส แอล นี่ด้วยนะครับ ก็ เอส แอล คือ sphere level มันก็จะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตาม level up นะครับ ก็พยายาม คิดให้ฉลาดนะฮะว่าเราจะอัพอะไรนะครับ นี่ก็คือจะ มี ability cheer อยู่ข้างๆนี้นะครับ เรา move มาอยู่ตรงนี้ move มาหนึ่ง step นะครับ ก็ confirm ไหมก็กด yes นะฮะ ก็ถ้าถ้าถ้าเดินแล้วเนี่ยจะย้อนกลับไม่ได้นะฮะ ก็คือก็คือเราเดินได้สี่ตาที่ผมบ้าไปนะครับ แต่ละตาใช้หนึ่ง sphere level นะครับ โอเค มา activate node กันเถอะ การ activate node นี่คือต้องใช้ sphere ตามแต่ละ ประเภทในในในแต่ละ จุดนั้นนะครับ อย่างเช่น นี่ เรา use ใช้คำสั่ง use ก็จะมีตัว sphere ต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ คือ power sphere mana sphere speed sphere แล้วก็ ability sphere นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาให้เราเลือกได้ก็ เพราะว่าข้างๆ หรือที่จุดของเราเนี่ย มันมีอะไรให้เราอัปเกรดนะครับ นะ นี่เราก็เลือก ability sphere ได้นะครับ เพราะว่าในข้างๆเนี่ยมันจะมี ability node นะครับ ก็คือตัวทักษะ cheer cheer ก็คือ cheer up นะอ่าก็เราก็ไปเลือกตัว node ที่เป็น ability ability นะรักษาแล้วก็กด X นะเพื่อ activate มันขึ้นมา มันก็จะจากที่มันเป็นจางๆนะครับ ก็จะ light up ขึ้นมาคือมีแสงขึ้นมานะครับ ก็คุณสามารถทำแบบนี้คล้ายๆอย่างเงี้ยคือเพื่ออัปเกรด stat ต่างๆ ของตัวละครให้มันดีขึ้นอย่างเช่น เอช พี การโจมตีหรืออะไรพวกนี้นะครับ ครับก็จะมี node ที่ล็อกไว้ด้วยนะฮะก็คือในขั้นต่อไปเราจะค่อยมาดูกันว่าเราจะปลดล็อกใน node ที่มันล็อกไว้อยู่ได้ยังไงนะครับ อ่าตอนนี้ก็คือเรา เรารู้กันแล้วว่าทำยังไงกันแล้วนะ อ่านั่นก็คือกดสามเหลี่ยมเนี่ยคือจะดู stat กับดูภาวะปัจจุบันของตัวละครนะฮะว่ามีทักษะอะไรบ้างมีความสามารถยังไงบ้างมี stat ยังไงบ้างนะครับ กด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับเพื่อเปลี่ยนตัวละครนะครับสวิตช์ไปตามตัวละครนะฮะนี่คือทีดัสแล้วเมื่อกี้คลิกคุนะฮะ ก็สามารถที่จะ compare อ่า stat กันได้นะครับโดย ง่ายๆนะครับก็คือ compare หมายถึงว่าเปรียบเทียบ stat ระหว่างตัวละครได้แล้วก็กด select เนี่ยในการ zoom in zoom out นะครับ zoom in zoom out ก็ใช้ให้อย่างฉลาดละกันมันก็ฝากไว้นะครับ เราตอนนี้ผมยังไม่
We found some ancient ruins right beneath us.
ใช้นะอ่ะ เออ มี ซาก
It's not active now,
ซากโบราณ อยู่ข้างใต้
but there should still be some power left.
นะ แต่แล้วมันไม่ active อยู่
We're gonna go down there and activate it.
เราต้อง ไป activate
And then we should be able to
ลงไปแล้วก็ activate มัน
salvage the big prize.
แล้วถ้า activate ได้เนี่ยอาจจะมีโอ้โห สมบัติ
Okay, let's get to work.
ล้ำค่าแน่นอนโอเคไปทำงานกันโอเคไปได้
Roger.
ได้เลยตูม อ่าใต้น้ำนะครับ มีโซ่ อ่ากดวงกลม ดำน้ำนะครับ กดสี่เหลี่ยมเพื่อกลับไปที่ยานนะ อ่าเรือนะเรือ โอเคลงมา ลงตามโซ่ไปเรื่อยๆนะครับ ได้บรรยากาศมากเหมือนเราว่ายน้ำอยู่ใต้น้ำจริงๆเลยนะ โอ้เจอศัตรู ก็ไม่มีอะไร attack อย่างเดียวครับฟัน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 ไปเรื่อยๆ จบง่ายดายมาก อืม โอเคได้ power sphere ได้ เอ พี อะไรมาครับ อืม ถึงแล้ว เข้าไปในตัวยานแล้วนะฮะ นี่คือตัวยาน หรือเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ไม่น่าจะเป็นตัวยานนะ เป็นมันเหมือนกับเมืองเก่า หรือ ป้อมอาคารที่ปลูกสร้างไปใต้น้ำนะครับ โอเค เราไปเปิดประตูกัน กด X ตุ่ม ตุ่ม พระเอกทุบใหญ่ฮะ ให้มันเข้าที่นะฮะ เออ เปิดได้ด้วยนะฮะ โอเค นี่คือห้องโถงแรกนะครับ ผ่านไป มีอะไรไหม มีสมบัติอะไรเปล่า ไม่มีนะ สามารถกลับไปที่เรือได้ในห้องนี้เหมือนกันนะครับ ไปตามทางต่อนะฮะ โอ้ ได้บรรยากาศเหมือนเอเลี่ยนเลยนะ ในหนังเอเลี่ยน เคยดูกันไหมฮะ โอเค มีศัตรูมาอีกแล้ว ป้า มีอะไรฟันอย่างเดียว ก็ก็ก็ attack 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 ตุ้ม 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 ง่ายมาก เสียงชนะ การต่อสู้นี่มัน เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะ ผมได้ยินมาตั้งแต่หลายภาคแล้วนะฮะ ของ Final มีอะไรไหม <laughs> ไม่ ไม่มีอะไร อ่ะ ขึ้นมา อ่า ดูข้างบน X ตรงนี้นะครับ นี่ก็เหมือนเป็น เหมือนตัวจ่ายพลังงานนะครับ แล้วก็ทุบๆใหญ่แล้วฮะ พระเอกก็ทุบๆให้มันเข้าที่ อ่า แล้วก็ทำงานได้เหมือน เหมือนเดิมนะครับ อ่า พลังงาน เจเนเรต ขึ้นมาแล้ว เฮ้ย มีตัวอะไรมา ในเงามืด หาเรานะครับ โอเค ต่อ ในห้องมีอะไรไหม มองมองไปไม่มีอะไรนะ โอเค ไปต่อเลยแล้วกัน อ่า เจอ mini boss แล้วเป็นปลาหมึกตัวเล็กๆ octopus นะ octopus อ่า ลอง อ้าว ไม่มีระเบิดเหรอ ขโมยดูสิ อ่า ขโมยระเบิดมาได้หนึ่งอัน โอ้โอ้โอ้โห โดนมันทำเอาหนวดมาฟาดนะฮะ มีอะไรให้ใช้ไหมไม่มี Attack เลยง่ายๆ ใช้ระเบิดหน่อย ตุ่ม อุ้ย โอ้มันหนีเหรอ ก็ตอนนี้คือ out of range out of attack range นะฮะคือระยะที่มันไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ กดซ้ายกากบาทซ้ายนี่เพื่ออ่า stand by มีคำสั่งอย่างอื่นให้เราใช้นะ stand by ก็เพิ่ม เอช พี นิดๆนะฮะ Nautilus Charge โอ้โหทำแรงมากครับ เหลืองไปหนึ่งอ่าลิคูเหลืองไปหนึ่งตัวนะ หนึ่งคนหนึ่งคน เอาเติมผิดเติมตัวเอง อ่าอ่าเติมเติมอ่าลิคูเติมตัวเองแล้วกัน โอเค ลุยต่อ ฟัน ขโมยดูสิขโมยได้อีกไหมเนี่ย อืมไม่สามารถขโมยได้อีกและอีกแล้วแต่เรา อืม ไม่สามารถขโมยอะไรได้ อย่าฟันแล้วกัน ปกติถ้า ขโมยไม่ได้มันต้องบอกว่าไม่ไม่มีอะไรให้ขโมยแล้วมันก็ต้องบอกว่าไม่ไม่มีอะไรขโมยนะผมก็เลยต้องขโมยเรื่อยๆว่ามันมันจะมีอีกไหมเอา overdrive ละแต่ เลือก attack ไปแล้วมือเร็วไปหน่อย attack attack ไปก่อนแล้วกัน ชื่อนี้อีกแล้ว โอเคมีคำสั่งอะไรเราเลือกใช้มั่ง อ่า pincer attack เป็นยังไงเนาะเลือกดูสิ อ่ามีการสั่งกันด้วยนะฮะนัดแนะกันอ่าอ๋อไปคนละทางนะครับ เพื่อดักรอบหน้าหลังของมันโอเค attack โอ้ลิคุอยู่ด้านหน้านะฮะ overdrive เลย sword play spiral cut จึ๊บกดตรงกลางนะครับ กด X พอดีให้มันตรงกลางบาร์นะฮะ โอ้โหทำได้แรงเหมือนกันนะครับ Attack เรื่อยๆ อืม <laughs> ซีดานนี่ไม่แมนเลยฮะให้ลิคุอยู่ด้านหน้านะฮะ <laughs> ลิคุโดนตลอดเหลืองแล้วนะฮะลิคุ ลิคุเติมพลังเองแล้วกัน อ๋อไม่ สู้เลยแล้วกันเหมือนจะเรียบร้อยแล้วก็ นี่ตายเรียบร้อย ตุ้ม วิญญาณออกจากร่าง อืมโอเคพลังงาน คืนมาแล้วนะฮะ โอเค ออกไปเลยแล้วกัน ไม่มีอะไร นี่สปอตไลท์ ทำงาน เอ๊ะเอ๊ะ จึงโอ้ปลาตกใจนี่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  เหมือนเป็นสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในใต้น้ำนะครับ เก่าแก่โบราณนะครับ เห็นลิคุส่งสัญญาณชี้ชี้ไปทางนั้น ให้เราไปดูอะไรแน่ๆเลย อืม เป็นอะไรเนี่ย เหมือนคล้ายๆโดนัทนะ รูปวงแหวน อืม อ๋อ เป็นรูปยาน ซากยานบินนะฮะ อืม ยานบินใหญ่มากเลย ถ้ากู้ซากขึ้นมาได้นี่น่าจะเอาไปขายได้หลายตังค์ หรือถ้าไปซ่อมก็คงใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นยานบิน อืม อยู่ใน มีหินถล่มเข้ามาทับยาน เป็นซาก ทำ ทำสวยดีฮะ ก็กลับมาที่เรือ ของเรา ไม่ของอัลเบตนะ ไม่ของของเรา ก็มีเหมือนคล้ายๆกำลังดึงลากกู้ซากเรือ เออ เออ ยานบินข้างใต้ขึ้นมา Airship อะไรเนี่ย ละแปลว่ายานบิน แต่พูดเกี่ยวกับยานบินนะฮะ เออ เหมือนลูกหมาตกน้ำเลยฮะ มาสะบัดน้ำ
Tungadib. We, Wichita.
เออ
Hey!
เอ้า
Hey, I helped out, didn't I?
ฉันช่วย เธอนะ ช่วยทำไม ไม่ให้ฉันเข้าไปล่ะ ฮะ เอ้
Ugh,
ย โอ้ย หิวจัง
hungry.
เออ เออ มาดีๆหน่อยก็ไม่ได้ให้มาเตะกัน <laughs> โอ้ มีให้อาหารด้วยนะ
Whoa!
โอ้ มา จังหวะ
Right on.
พอดีเลย กิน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  โอ้โห อันนี้ตะกากกันไปนะฮะ <laughs> สงสัยหิวจัด ไม่ได้กินนาน อ่ะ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  ติดคอติดคอ อ่ะอ่ะ อ่ะ
Hey!
เฮ้ย นี่ อ่ะ น้าไป เออ อ่ะ
It's 'cause you eat too fast.
เพราะเธอกินเร็วไปอ่ะ
Huh.
<laughs> หัวเราะ อือดิเซนอ่า
Hey!
เฮ้ย
Hello there. What is your name?
สวัสดี เธอชื่ออะไรอ่ะ ริคุ
Riku?
Wow!
ว้าว
You really do understand!
ฉันเธอเข้าใจฉันจริงๆโอ้ดีใจ ฮ่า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  อะไรริคุงงงๆ
Huh?
ฮะ
Uh, why didn't you say so earlier?
ทำไมเธอไม่ไม่บอก ฉันตั้งแต่แรก
I didn't get a chance to.
ล่ะฉันไม่มี โอกาส
Everyone thought we were a fiend.
ฉันนึกว่าเธอเป็น fiend นะ fiend ก็คือศัตรูหรือ monster นะ
Uh, we?
วี
Oh,
วี
we means you.
หมายถึงเธอ หมายถึงคุณ
Um...
อืม ฮะ
Who are you guys anyway?
แล้วแล้ว เธอพวกเธอเป็นใครกันแน่เนี่ย
We're Al Bhed.
เออเราเรา คือชาวอันเบดนะ
Can't you tell?
อืม ไม่สาม
Wait, you're not an Al Bhed hater, are you?
เธอไม่ใช่คนเกลียด
I don't even know what an Al Bhed is.
ชาวอาเบด ใช่ไหมเออเรายังยัง ไม่รู้เลยว่าอาเบดคืออะไร
Where are you from?
แล้วเธอมาจากไหนสนากัน
Zanarkand. I'm a blitzball player.
ฉันเป็นนักบิดบอลนะ เป็น
<clears throat>
กำลังเป็นดาวเลยของ
Star player of the Zanarkand Abes.
ทีมสนากัน F เลย
Did you
เออ
hit your head or something?
มีอะไรกระแทกหัวเธอหรือเปล่า เอ อ
Um, you guys hit me?
ก็เธอพวกเธอไง
Oh, right.
อ๋อโอเคใช่ ใช่
Do you remember anything before that?
เธอเธอจำอะไรนะอ่าก่อนหน้านั้นได้ไหม
So I told her everything there was to tell about Zanarkand.
เออฉัน เลยเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์และตัว ฉัน
About life there,
แล้วก็
Blitzball, and Sin's attack.
ชีวิตที่นั่นบิสบอลแล้วก็การโจมตีของซิน
And about how Auron and I were engulfed in this light.
แล้วก็เกี่ยวกับอารอนและฉันแล้วก็ถูก กลืนมาในแสง
I just said things as they came to mind. But then I started to wonder.
เออมีอะไรเข้าอยู่ในเออจิตใจฉันแล้วฉันรู้สึก สงสัยละ เริ่มที่จะสงสัย
Did I
ฉัน พูดอะไรที่ตลกไปหรอ
say something funny?
You were near Sin.
ฮะเธออยู่ใกล้ซินเหรอ
Mm-hmm.
อืมใช่
Don't worry, you'll be better in no time.
เออไม่เป็นไร เดี๋ยว เธอก็จะดี
They say everything gets funny when Sin is near.
ขึ้นไม่ ไม่
Maybe you just had some kind of dream?
เร็วๆ นี้แหละ คือซินถ้าคนที่อยู่ใกล้ซินเนี่ยจะทำให้มีนิมิตอะไรแปลกๆเนี่ยแหละอืม
You mean I'm sick?
เดี๋ยวเธอคิดว่าฉัน ป่วยเหรอ
Because of Sin's toxin, yeah.
เกี่ยวกับพิษซินนั่นแหละ ใช่
You sure?
แน่ใจเหรอใช่
Yeah, there is no Zanarkand anymore.
มันไม่มี สถานการณ์อีกแล้ว
Sin destroyed it a thousand years ago.
ซินทำลายตั้งแต่หนึ่งพันปีที่แล้วนะ
So no one plays Blitzball there.
ไม่มีใครเล่นบิดบอลที่นั่นหรอกตอนเนี้ย
Huh?
ฮะ
What,
เออเธอหมาย
what do you mean, a thousand years ago?
อะไรหมายถึง อะไร หนึ่งพันปีที่แล้วเหรอ
But I saw Sin attack Zanarkand.
เออฉันเพิ่งเห็นซิน โจมตี สถานการณ์เอง
You're saying that happened a thousand years ago?
มันเกิดขึ้นตั้งแต่พันปีที่แล้วเหรอไม่ไม่น่าเชื่อไม่ใช่หรอก
No way.
โอ้โห เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก เออไปเอาของข้างบนกันดีกว่านะ มีอะไรตรงนั้น อ่า เป็นคำศัพท์ของ Albert Palmer Volume หนึ่ง นะครับ เปลี่ยนจากอะไรนะ ตัวอะไรแปลตัว B เป็น Y นะครับ มีอะไรตรงนี้อีกไหม ไม่มี โอเค คุยกับริคุเลย
You said
เธอ เธอพูดว่า
you play Blitzball?
เธอเล่นบิสบอลใช่ไหม
Uh-huh.
ใช่ใช่ใช่
You know, you should go to Luca.
เธอ รู้ไหม เธอน่าจะไปที่ลุคะนะ
Someone might know who you are, or
จะมี บางคนที่น่าจะรู้จักเธอ
you might find someone you recognize.
แล้วเธอน่าจะรู้จักเขา
Luca?
Ah.
ลุคะ
Huh.
ลุคะไม่รู้จักอ่ะ อยู่ที่ไหนอ่ะอ่าอ่าริคุก็ก็ปวดหัวเหมือนกัน เออ ทำไงดี ทำไงดี
Okay,
โอเค
leave it to me.
ไปไปหน้าที่ฉัน
I'll get you to Luca,
เดี๋ยวฉันจะ
promise.
พาเธอไปลิลูกาเอง สัญญา
<laughs> You'd rather stay here?
เธอควรจะอยู่ที่นี่
Uh-uh.
ไหม
Okay, I'll go tell the others.
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
Wait here. Oh,
บอกคนอื่นก่อนนะ
and one thing.
แล้วอย่างหนึ่งนะอย่าบอกใครนะว่ามาจากสถานการณ์
Don't tell anyone you're from Zanarkand, okay? Yevon says it's a holy place.
เพราะว่าเยวอนเนี่ย
You might upset someone.
มันมันบอกว่าที่นั่นเป็นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เดี๋ยวทำให้
Oh, uh-huh.
อ่า มีปัญหากัน อย่าพูดถึงล่ะ เออเออโอเค
My Zanarkand?
สถานการณ์ของ ฉัน
Some kind of holy place?
เป็นเป็นสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์เหรอ
Yeah, right, I thought.
เออใช่ใช่คงคิดว่าคิดว่าอย่างนั้น
Since when?
แล้วตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยอืมเยวอน
Yevon? Sin?
ซิน
Luca?
ลูคา
I thought Sin just took me to a faraway place
ฉันคิดว่าซินเนี่ยถ้ามา พาฉันมาไกลๆแล้วก็อาจจะกลับไปในหนึ่งถึงสองวัน
that I could go back in a day or two. But a thousand years into the future?
แต่ แต่นี่มันหนึ่งพันปีในอนาคตเลยเหรอเนี่ย
No way!
โอ้ยไม่น่าไม่ใช่ไม่ใช่อ้ออ๋ออุ๊ยอะไรเกิดอะไรขึ้นกิ้งกิ้งกิ้งกลิ้งกลิ้งมีอะไรมายูโอ้โหน้ำพุ่งเลยฮะเออเออเออโอ้โหกลิ้งกันใหญ่กลิ้งกลิ้งโอ้โหกลิ้ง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 เฮ้ยมันเข้าใกล้เรือเราแล้วซินอ๋อซิน attack ซินโจมตีอีกแล้วโอ้ตัวยืโอ้ใกล้เรือมากเออโอ้เราตกตกจากเรือมานะครับพัดตกจากเรือเออถูกกระแสน้ำดูดเข้าไปด้วยเออซินจะอะไรกับเรานักหนา ประมาณนั้น save เกมไหมมาไปต่อเลยดีกว่า เออเรามาถึงไหนเนี่ย อืม เหมือนติดเกาะนะครับ ดึดสำลักน้ำ อัก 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 อัก
Riku!
ลิคุ หายไปไหนอ่ะ นี่มีนกนะ โอ้ โดนลูกบอล อ่า มี คนอยู่ตรงริมชายหาดนะอ่า
Blitzball!
บลิชบอล โอ้พระเอกชอบเลย เฮ้ โอเคไหม เธอน่ะ เฮ้ย
Hey!
ดีใจดีใจ มี มีคนเล่นบิดบอลเหมือนตัวเองนะฮะ อ่า จะท่าไม่ตาย ของพระเอก โอ้โห ปุ้ง โอ้โห ว้าว โอ้โห ตัวแปลกใจมาก ยิ้มเลย โอเคครับ บังคับตัวละครได้ละ ไปทางขวาหน่อยนะฮะ สำรวจทั่วๆ อ่า มีกล่องสมบัติ จึง ได้มูนเคส ไว้ทำอะไรวะ เปิดดูเมนูนะ ไอเทม แล้วก็ ดูข้างบน Key Item Moon Crest เหมือนกับโทไปคล้ายๆกับ ก็ ที่มีลักษณะเหมือน เหมือนดวงจันทร์นะฮะ ประมาณนั้น ไปทำทำทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวค่อยไปดูกัน อ่ะ สำรวจทั่วๆ มีอะไรไหม ไม่มีตัน ขึ้นฝั่งเลยปึ๊บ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  อ่า มีกล่องสมบัติอยู่ตรงนั้น ตะแกรงนี่มีอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไร แอนติดอต ก็คือยาแก้พิษนะครับ สองอัน สองขวด ตรงนี้มีอะไร สะพาน ไม้ จึ้ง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  โอ้โห ก็ดู ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ <laughs> Toy Story สวยดีเหมือนกันนะ มีท้องฟ้าทะเล สีครามเขียว งามดีนะครับ โอเค อยู่ในกลุ่มของพวกนี้แล้วนะฮะ อ่า ทำหน้า ตกใจนิดหน่อย
Yo.
สภาโย
Hiya.
ฮายา เธอ
Try that move
อยากจะ
one more time.
ลองท่านั้นอีกครั้งหนึ่งไหม
Finally,
ใน ที่สุด
things were starting to look up.
อื ม ดีใจเหมือนกับเรามีคนที่จะเข้าใจเราแล้ว อืม จุ้ง โอ้โห ท่าสวยเหมือนกันนะครับเงี้ยว โอ้โห ยังเซอร์ไพรส์อยู่ ยังประหลาดใจอยู่นะ ครั้งที่สอง
You know amateur. Who you play for?
เธอไม่ใช่มือสมัครเล่นแล้ว เธอเธอเล่นให้กับใคร
The Zanarkand Abes.
เซนาคันเอสไง เอ๊ะ อะไรนะ อืมอืม เหมือน
What team you say again?
เออทีมอะไรอีกนะที่ที่เธอ
Uh,
พูด
I meant,
เออเออฉันหมายถึง
forget that.
เออลืมลืมเหอะลืมไปเหอะเออฉัน
Uh, I got too, uh,
ฉันฉันฉันใกล้ซินเกิน
close to Sin and
ไปทำให้เหมือนนะหัวฉันก็มีปัญหาอยู่
my head's all foggy like.
นะ
So, uh, I don't know where this place is.
โอเค
Or even where I came from.
ฉันไม่รู้ ว่า สถานที่นี้อะไรแล้วไม่รู้ว่า
Sin's toxin got to you,
ฉันจะมาจากฉันมาจากไหนเออ พิษซินนี่ทำให้เธอเป็นอย่างเงี้ยโอเคแต่เธอก็ยังมีชีวิตอยู่
but you're still alive. Praise be to you.
Peace be blessed over เยวอนอ๋อก็คือ เหมือนกับ ภาวนาให้เยวอน
All right, back to practice.
นะครับ โอเค ไปฝึกหัดได้แล้วฝึกกันได้
Wakka,
ฉัน ชื่อวะกะ
coach and captain of the Besaid Aurochs, brother.
โค้ช แล้วก็กัปตันของทีมบีเซตนะฮะ
What, you hungry?
โอเคเธอหิวเหรอ โอเคกลับ
Okay, back to the village. I'll get you some.
เมืองกันกับ หมู่บ้านกันไป
I felt like I could trust this Wakka, so I just had to ask. Um, it's true Zanarkand was destroyed, right? A thousand years ago? So it's just a big pile of rubble now, isn't it?
Long time ago, there were a whole lot of cities in Spira. Big cities with machina, machines to run 'em. People played all day and let the machina do the work. And then, well, take a look. Sin came and destroyed the machina cities. And Zanarkand along with them. Yeah, that was about a thousand years ago, just like you said. If you ask me, sin's our punishment for letting things get out of hand. What gets me, though, is we gotta suffer 'cause of what some goofballs did way back when. Of course, we must always repent for our sins. That's important. It's just that it's hard to keep at it sometimes, you know?
It was just as Riku said. Wakka and Riku couldn't both be lying. Why would they?
<laughs> But you from the Zanarkand Abes, that was a good one, huh? Hey, I'm not saying that team never existed, yeah? <laughs> But you gotta figure, a team living in luxury like that be pretty soft, eh?
I appreciated the fact that Wakka was trying to cheer me up. But at that time, all I could think about was everything that happened to me. All this started with Sin. Maybe if I could find Sin one more time, I could go home. For now, I just lived life until that time came. No more worrying about where or when I was. Sure, it was hard not to think of home, but I started to feel better already.
A little better. Maybe.
โอเคครับ ไว้มาต่อกันนะครับ อ่า ถ้าชอบแล้วส่งแรงใจมาเยอะๆนะครับ ก็แชร์ไลค์กันเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อไป <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าครับ ขอบคุณครับ